สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวขยับขุนขึ้นมาเก็บ สีแดงขยับเรือเตรียมบุกหลังม้า จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับเรือกดขุน สีขาวเดินเบี้ยเพิ่มอีกหนึ่งตัว สีแดงขยับขุน สีขาวเดินโคน สีแดงขยับขุน จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มสกัดไว้ สีขาวกินหงาย สีแดงใช้โคน สีขาวขยับม้าขึ้นมา สีแดงเอาเบี้ยเดินไปกินเบี้ย ต่อมาสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเดินโคน สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวเดินเม็ดครับ สีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้โคน สีแดงใช้เรือกิน จากนั้นสีขาวหงายเบี้ย สีแดงถอยเรือกลับมา สีขาวใช้เรือผูก สีแดงขยับเรืออีกลำ สีขาวจึงใช้ม้า ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกินเบี้ย สีขาวจึงแลกเรือ สีแดงกินม้า สีขาวใช้เรือกินรุก สีแดงถอยขุนหลบ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงกิน สีขาวขยับโคน สีแดงเดินม้า สีขาวใช้โคนกดสองม้า สีแดงขยับม้าจับเรือ สีขาวจึงใช้เรือกินม้า สีแดงใช้โคนกิน สีขาวกิน สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวกินม้าฟรี ฝั่งสีแดงขยับเข้ามุม สีขาวขยับเรือจับขุนไว้ สีแดงขยับเรือมาถามต่อ สีขาวขยับขุน สีแดงกินเรือ สีขาวกินลุก สีแดงเดินหลบ สีขาวขยับขุนเข้ามา สีแดงเดินเบี้ย สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเอาเม็ดเข้ามา สีแดงกินเบี้ยออกไป สีขาวใช้เม็ดปิดเกม ลุก จน